สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว ก็ใช่ ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ ไม่ใช่เพิ่งเล่นดิ ผมเล่นเกมนี้เสร็จ ฟาร์มโซนเสร็จ ไม่นานนี้เอง ผมเพิ่งฟาร์มเสร็จ เมื่อไม่นานมา เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วมั้ง กับเพื่อนผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผมหายตัวไปไหนแล้ว Slow motion item for sale สามหมื่น gem พี่ พี่ใครจะไปซื้อพี่ ผมมีแค่แปดพัน gem อยู่เลย สามหมื่นนี่ใครจะไปซื้อเนี่ย ยกเว้นแซงโฟนจริงนะ อุ้ย เพิ่งเห็น ใช่ ผมมีสามสี่อันแล้ว ซึ่ง เปิดมาสองอัน ขอร้องให้ได้เด็ก ห้าร้อยเอง แย่จัง เออผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรดี ซึ่งผมยังไม่ได้เล่น obby นี้เสร็จเลย ไม่รู้ดีกว่า obby ใหม่ล่าสุด ของพี่เพรสตัน โอ้ trade ไม่ได้อีก แย่จัง สิบแปดวิ ใครจะไปถึงเร็วอะไรขนาดนั้น คิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ในพวกทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าทางมันสั้นแค่นี้ตก กดแค่สามครั้งพอ ปล่อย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 อย่าตก อย่าตก อย่าตก มันคดเคี้ยวเกิน อย่าตก ลด speed หน่อย ลองลด speed ตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวผมตกตาย แล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่ม speed ทีหลัง เฮ้ย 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 โอ้ย อะไรกันเนี่ยใจเย็น ใจเย็น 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 ตกหลายรอบจัง เดี๋ยวผมต้องเพิ่ม speed ตรงเนี้ยแอนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค เพิ่ม speed เพิ่ม speed เอ้า หยุดทำไมเนี่ย เย้ ซูม เดี๋ยวไปเจอกันตอน ถึงเพสตันดีกว่า ผมต้องมาเริ่มหลายรอบหลายรอบเนี่ย ไอพี่เพสตันเอ๋ย หมุน อ่าอ่า หมุนไปตาม minecart หมุนไปตามราง รางรถเลื่อน Dino Killer อะไรเนี่ย ฆ่าไดโนเสาร์เลยเหรอพี่ พี่จะฆ่าไดโนเสาร์ หนึ่ง กดแค่หนึ่งครั้งพอ ขนาด speed ช้าขนาดนั้นยังตกคิดอยู่ เลี้ยว Dino Killer อีกแล้ว คนฆ่าไดโนเสาร์อีกแล้ว นี่ผมเลี้ยว เลี้ยวแบบสุดยอดเลยผม แอนเอ แอน แอนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แอนโอ้ยพี่เพสตันผมขอร้องพี่ผมขอไปถึงเลย เกือบตกอะ ผมค่อยๆไป อย่าตกราง ถ้าตกรางขึ้นมาแล้วก็ อย่าตก โอ้ยอีกไม่กี่ชั้นจะถึงแล้ว หนึ่งนาทีผ่านไป โอ้ มี ถ้าตกขึ้นมาจะร้องไห้ทันที อ่ะ speed ปกติ เฮ้ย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  อย่านะ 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 อย่า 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 โดด โดด ไม่รอด้วย รอด้วย ทำไมด้วย ทำไมด้วยคุณเพสตัน ทำกับผมอย่างนี้ทำไม โอ้ใช่ มันมีคลิปเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ ที่ผมเล่นเบอร์เกอร์เกม ผมลบไปเพราะมันติดลิขสิทธิ์นะ ใช่ครับ มันติดลิขสิทธิ์เลย ผมลบไปเลย อืมฮึ ค่อยๆไป เมื่อกี้อุตส่าห์ไปถึงตรงนั้นแล้วผมไม่น่ากระโดดออกจากรางรถเลย โห อะไรเนี่ย Fast forward พี่เพรสตัน Big Games เกือบตกรางแล้วมันล่ะ ช้าลงมาหน่อย ช้าลงมาหน่อย อย่าตกรางแล้วกันนะ พี่ Big Games หรือว่าพี่เพรสตันครับ ขอร้องครับพี่เพรสตัน I like money พี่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 ชาย I like money ครับ I like money จริงนะผมผมเติม Robux เลย I like money เนี่ย เนี่ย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 เมื่อกี้ผมตกรางตรงเนี้ยอย่าตกอีกรอบนะ ถ้าตกอีกรอบฉันจะร้องไห้ ถึงแล้วอีกนิดเดียว วิถ้ำสวยอะ ถ้ำอย่างสวยเลย ไต่ขึ้นไป ถึงที่สุด จะถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอ้ทางรถนี่คือแบบ เยอะจริงๆพี่เพสตัน เอ้ยติด fast forward ไปเลย รถเป็นไร รถเป็นไร ไม่คุ้มค่าเลย มันไม่คุ้มค่าเลย กับสิ่งที่ผมทำมา โอเค เดี๋ยวผมไปดูที่ตลาดก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง ผมมีแปดพันกว่าเจมนะครับตอนนี้ ผมไม่รู้ทำอะไรกับเจมดี ซึ่งผมก็พยายามหาว่ามีมีกล่องของขวัญตามบ้านไหม แต่ผมก็เจอแค่อันเดียวนั่นในโซนนี้ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Trading Plaza นะครับ มาละ Trading Plaza โอ้อะไรเนี่ย สว่างจ้าโอ้โห พี่มีฮิวกี่ตัวกันเนี่ยพี่ ฮะอะไรเนี่ย อ๋อ เขาขายกันราคานี้ แปดหมื่น ใครจะไปทำได้ฮะ แปดหมื่นเนี่ย ใครจะไปเอาแค่มาดูราคาชามกัน แสน สองพันห้าร้อยขายถูกอะ หมื่นสาม สองหมื่นห้าโอ้ สองล้านก็สมควรละฮิวใช่ไหม แล้วเพื่อนผมมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เพื่อนผมทำอะไรเนี่ย โอเค หมื่นห้าเหรอ นี่ร้านใครอะ เซ็ต เซ็ต สองหมื่นห้าโอ้โหใหญ่ อันใหญ่สองหมื่นห้า สามหมื่น หุ้ย ชามสโตน เฮ้ยอะไรอะ อ๋อ เปิดถึงจะได้ชาม ห้าหมื่นโอ้โห สองหมื่นผมมีแล้ว สามพัน หมื่นหนึ่ง เฮ้ย หนึ่งแสน หนึ่งแสน แปด แปดหมื่น หมื่น แสน เก้าหมื่น เก้าหมื่น เก้าหมื่นแล้วเหรอพี่ สามพัน ไม่มีอะไรขายเลยทางนี้ แสน แปดหมื่น สองพัน เฮ้ย นี่ถูกมาก นี่แหละ ทีมเวิร์กเหรอ ผมไม่รู้ผมจะขายอะไรอะ ขายนี้แล้วกัน อ่ะ ให้ทั้งหมดนี้ แค่สองพัน เชิญ สองพันขายอะไรต่ออีก อืม enchant ผมมีนี่สามแล้วเหรอ ขายหนึ่งอัน ในราคา สองพันพอ เอ่อ เออไอ้นี้ นี่ crystal key อันนี้นี่แหละ หกพันพอ crystal key อะไรอีกดี ขายอะไรอีกดี ที่ผมจะขายเนี่ย comet สองพันพอ ซื้ออันเนี้ยดีสุดนะ โอ้ thank you พี่ thank you มาก โอ้โห เฮ้ย thank you เฮ้ย thank you มากพี่ มีคนซื้อไปแล้วมะ โอ้โหทองเลยเหรอ เอ่อ ผมไม่รู้ผมจะขายอะไรอีกอ่ะ โอ้ นี่นี่นี่ ไม่ใช่ใจนี่ ขายนี้แมจิกคอยจาน อืม สองพันพอ เฮ้ย คนต้องการ นี่ขายนี่อีก ไม่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา ผมสามารถเปิดต่อได้ไม่มีปัญหาผมอะ ผมมีเงินอยู่สองแสนนะผมเปิดต่อได้สบายเลย สองพันมา นี่อีกห้าตัว เอิ่มห้า ไม่รู้อะสอง พัน พี่ พี่มีกันขนาดนี้เลยเหรอ สองหมื่นมีอะไรดีๆบ้าง ห้าหมื่น มีอะไรราคาถูกบ้างครับ ห้าหมื่นกว่า สองแสนกว่า สองหมื่นมันจริงๆไม่คุ้มเลย อืมอืม หาดูอยู่นะ สองหมื่นเอ้ย ดูละ หมื่นห้า หมื่นห้า teamwork tapping with your pet create a tap teamwork buff make your pet attack สิบเปอร์เซ็นต์ faster stack up to หก times อุ้ยดีนะ อะไรอะ หนึ่งแสน each โอ้โห please someone buy ขาย potion นี้ก็ได้นะ diamond เนี่ย สองพันเนี่ย ขาย potion ไม่รู้จะขายแล้วแล้วผม อ่าผมมีอันนี้อยู่เยอะแหละ Giant Coin Jar เนี่ย บัว นี่ออกก็ได้ สัตว์เลี้ยงออก ดีกว่า ผมขายพวกนี้ สามเค อืม สองพันโห พลังเยอะมาก เขาเขาทำอะไรกันอะ เอาหนึ่งหมื่นไป เกินไปไหม ยังบอกว่าเป็นได้แค่นั้นอะ โอ้อะไรกันเนี่ย แย่จัง คิดว่าผมจะซื้ออันนี้ Lightning เนี่ย แต่น่าจะต้อง เอ เอฟ เค นาน เดี๋ยวลองไปดูเซิร์ฟใหม่กัน ผมต้องจบคลิปเท่านี้ ผมมาดูหลายเซิร์ฟแล้ว เซิร์ฟนี้คือแบบ มี Shiny Hunter เฉยอะ ล้านกว่า นี่ Madness Touch หนึ่งแสน Lightning ห้าหมื่นโอ้โห ผมอยากซื้อ โอเคไม่ได้ซื้อหรอก เขาทำอะไรกันอยู่ด้านบนน่ะ เออมีร้านถูกๆไหม Selling huge Happy Rocket come on on lower the price please.
ยี่สิบ K K please ยี่สิบ K for L I G H T I N G ยี่สิบ K for lightning Oh my god please Okay lightning is worth Bruh ห้าสิบ K เกิน Oh my god Rainbow Jolly Cat Offer ผมต้องการ Lightning สองเพชรออกก็ได้ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ไม่ไหวแล้ว ห้าพัน เผื่อมีคนซื้อ ใครจะไปรู้ มีอันนี้อีก ไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะแพงกว่านะ แต่มันมันอยู่ระดับ epic ผมก็ไม่รู้ อืม ผมคิดว่า potion ผมไม่รู้ผมจะขายอะไร ผมไม่รู้ว่า potion ผมจะขายอะไรดีอ่ะ อุ้ย shiny โอ้ ผมเห็นไปแล้ว เอามาจากไหนอะ What Oh my god พี่ขายอะไรกันแพงยังเลยเนี่ยพี่แฟะโหห้าแสนกว่าใครจะไปซื้อ ห้าแสนเยอะเกิน สามหมื่นใครจะไปซื้อล่ะ อุ๊ย น่าสนใจนะ แต่เกมผมพอไม่พอเดี๋ยวครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ว่าผมไปหา เจมวิธีซื้อก่อน เจอกันใหม่ครับ